อันนี้ก็ ตัวฉีดเนาะพี่เนาะ มีเยอะไหม อันนี้ก็เยอะอยู่นะพี่เนาะมีแล้วกี่ราย
อะไรนะ อะไรครับ
ได้กี่รายพี่ตัวนี้
โอ้ยังไม่เจอเลยครับนี่แหละกำลังนี่แหละนั่นมาเพราะว่า
เหรอ
เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องพวกรถเสียงดังด้วยเพราะมันมีตรวจฉี่นี้อันนี้บัตรผมนะครับ
ตัวฉี่ด้วย ขอจะดูหน่อยครับ
ส่วนหนึ่งเนาะ ครับผมขอบคุณมากๆเลยมาแบบ
ขอดูหน่อยพี่ขอดูหน่อย
นะครับดูได้นะครับ
เดี๋ยวนะ
บัตรนะครับ
ยังไม่หมดนะพี่เนาะ
ผมเพิ่งได้มาเลย <laughs> หมดได้ไง
เหรอ เหรอ
ขอบคุณมาก
ได้มาใช่ไหมอ๋อ
เพิ่งได้มาเลยผมไปสอบมา
ใช่ไหม
ได้ 88%
เหรอไอ้ผมพี่ต้องเขาเรียกตัวฉีดนี้พี่ต้องบันทึกอะไรไหมพี่
ก็มีครับแต่ว่ามันยังไม่ได้นั่นมาส่วนได้
ส่วนใหญ่เมื่อกี้คนเมื่อกี้ได้ มาพี่ได้บันทึกอะไรบ้างไหม
ถ้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ ในส่วนนี้เราก็ยังไม่ได้บันทึกอะไรนะครับเพราะว่าเขาด่วนบางทีเขาด่วนเราก็พยายามไม่ไปเหนี่ยวรั้งให้ประชาชนเนี่ย
อืม
คือไม่ต้องไปเบรกเวลาดึงเวลาอะไรก็มาให้คนร่วมมือก็ดีใจแล้ว นะครับเนาะและอย่างหนึ่งก็เป็นการปรามไปในตัวด้วยว่าให้พวกกระจายว่าตำรวจเข้าจริงนะอะไรนะมันจะได้กลัวๆกันมันจะได้เลิกเกี่ยวกับเรื่องพวก
อืม อืม เนี่ยผมก็
เสพยาพวกนี้
สงสัยเนาะ
ครับ
ท่านสารวัตรหรือท่านผู้กอง
ผมเป็นหัวหน้าชุด
นะชื่อนะอันนี้สารวัตรใช่ไหมครับ
นะครับหัวหน้าชุดคือรองสารวัตร
รองสารวัตรเนาะโอเค
นั่นแหละ
อันนั้นตอนนี้การที่ตัว
คุณมากๆเลย
เจ้าที่เนาะ
ครับผมครับ
เจ้าที่ไปตรวจค้นชาวบ้านเนี่ยท่านมีบันทึก มีกล้องพร้อมไหม
ไม่มีครับมีก็ไปดูได้เลยครับทุกคนจะมีกล้องหมดเลย
มีไหม แนะนำหน่อยพี่แนะนำหน่อยแนะนำเพราะว่าเราก็เนาะด่าน
นะครับ ครับ
พี่ถูกต้องแล้วแหละ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับนานๆมาลองเจอ
เนาะเนาะโอเคอ่ะ แต่เน้น แต่ตัวฉี่หน่อยนะ ตัวฉี่
ขอบคุณมากอุตส่าห์มานานๆมาเจอกัน
ครับผม
ครับดีแล้วล่ะมาแบบเราคุยกันเข้าใจกัน
ครับ อันนี้ อ๋อจะมีเจ้าที่ใช่ไหมอันนี้ก็ จะตรวจค้น
อะไรนะ
ถ้าจะตรวจค้นเนี่ยก็จะมีเจ้าที่ ที่มีกล้อง
เรา
body camera ใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเพราะว่าตรวจค้นทีก็ต้องพรบอุ้มหายเนาะแบบนี้นะแบบนี้
ครับ นี่ มี ใช่ครับมีหมด
มีทุกนายไหมพี่
มีครับต้องมี
ต้องมีทุกนายใช่ไหม
ไม่มีไม่ได้ครับต้องมี
เธอ
ครับ
ไม่มีเนี่ยมันต้องมีบทลงโทษไหม
อันนี้ คือในกรณีที่ไม่ใช่ว่ามีไม่มีคือต้องมีนะครับไม่ต้องมีนะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ย
แต่ยังไม่มีเนี่ย
เมื่อกี้อาจจะหล่นก็ได้เพราะว่าไปส่ง ไปดูเหตุไอ้เกี่ยวกับทะเลาะวิวาทอยู่เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวให้พี่ค้นข้างหลังเนาะเพราะว่าผมเข้ามาแล้วยังไงก็
ครับอันนี้รถเราเหรอ
พี่ก็ค้นเนาะ ครับผม
โอ้ยขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยวให้พี่ค้นข้างหลังก็มาเดี๋ยวเพราะว่ามันไม่มีอะไรผมโปร่งใสแล้วแหละเนาะ
ครับ ครับขอบคุณมาก
อันนี้
ขอบคุณมากเลย
เป็นเสื้อผ้า
ครับผมครับ
น้ำนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋า
โอเค
ดูได้ไหมพี่ดูไหมดูได้นะเปิดดูได้
มากเลย คือเราจะตรวจค้นอะไรนะมันก็ต้องให้มันดูน่าตรวจค้นถ้าดูแบบไม่น่าตรวจค้นเราก็ต้องให้เข้าไป
เหรอ
คือต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าจะตรวจค้นทุกคัน
อ๋อผมก็ว่า
เราต้องดู มีพิรุธไหม มีท่าทางแบบมันหน้าแบบ เห็นแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะถ้าคนจะทำความผิดเนี่ยมันจะมีอาการลุกลี้ลุกเลน
กลัว จะกลัวใช่ไหมพี่กลัว
เหงื่อจะออกไม่กล้าสบตาไม่กล้าอะไรลักษณะแบบนี้
เหรอ
อันนั้นแหละ หรือว่าได้กลิ่นเลย
อืม
เพราะว่าเราจับบ่อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ ผมจับเยอะ ของเราจับตั้งแต่5 ล้านกว่าเม็ดก็มีนะครับร่วมกับปปส.เขาแล้วก็จับยาไอ139 โลก็มีนะครับอันนี้ไปสอนโครงการแดมา
กินได้นะพี่นะ อ๋อ
ครับ คืออันนี้จับรถบัสโดยสาร
อืมนี่จับได้ใช่ไหมพี่
ครับจับเสพเพราะว่า
สารเสพติดเยอะ นะครับเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจก็ต้อง
อันนี้บอกกับ กระเป๋าเพื่อ
นำไปโรงพยาบาล
อืม
ที่จะให้เขาติดต่อ
แล้วก็ จับกุมดำเนินคดี
อืม อืมดีครับดี
เราก็จะแจ้งกันไป
ข้อหาเสพยาเสพติด
ดีพี่ดีดี
อันนี้รถบัสนะครับนี่มีผู้โดยสาร12 คน
อ๋อ
เราก็จะจับนะครับอันนี้เราก็จะให้ดูเราก็จะบันทึกแต่เป็นแค่บางส่วนนะแต่ก็เยอะมาก
อืม
ขนาดบันทึกเป็นบางส่วนนี่ก็ยังเยอะเลย
อืมดีพี่ดี
เพราะว่าเอาไว้เป็นอุทาหรณ์อันนี้จับเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า
อืมอืม
อันนี้เห็นผมอยู่เนาะ
บุหรี่เสียงครับเห็น
ในนั่น
บุหรี่ไฟฟ้าก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับก็คือต้
ต้องจับ
องจับนะครับ
เนาะ
ก็ว่ากันไปเราก็ทำตามหน้าที่ของเรา อันนี้จับลายนี้น่าจะ20 กว่าเม็ดหรือเปล่า
เราไปหยิบยามาจากไหน
20 เมตรใช่ไหม
ครับครับนี่
อ๋อ
ไปซื้อมาจากบ้าน
ก็ดีครับคือไม่
ครับอันนี้เราก็จับแล้วก็นี่ก็ส่ง
ซื้อมากี่เม็ด
สมัยเราจะจับได้เฉพาะในเฉพาะด่านที่เข้ามาใช่ไหมพี่
ปลอดภัยเป็นแบบ
ครับส่วนมากก็นี่แหละถ้าไม่ตั้งด่านก็ไม่รู้จะไปจับยังไง
ใช่ไหม
นาได้การนี้เรามาด้วยไหม
แต่มันก็ มีเจอด้วยพวกเสพขับเราก็จับกัน
ใช่ไหม
ครับ
อ๋ออันนี้ของพี่นี่
ก็เพราะเขตเจ้าหอ
ป้องกันและปราบปรามใช่ไหม
ครับครับครับผมเป็นร้อยเวร
ของจอหอเหรอ
วันนั้นนี่ก็เสพใช่ไหม
แล้วเข้ามาแล้วก็มาดูมานี่แหละ
อ๋อ
แต่ผมจะเน้นอันไหนพอตรวจก็ตรวจอันไหนไม่พอตรวจก็ไม่ต้องตรวจ
อันนี้เป็นคำสั่งของผู้กำกับหรือใช่ไหม
ส่วน ใช่ มันเป็นจุดสกัดคำสั่งเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังเนี่ยมันเยอะ
จุดสกัด อ๋อเสียงดัง
ทีนี้ก็มีการ ต้องจับต้องปรามพวกรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนร้องไปอะไรไป นะครับเนาะเดี๋ยวผมให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยเอาเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเรานานๆทีมาเจอกันเนาะ
อ๋อ ครับ
ก็ขี้โม้นิดหนึ่งให้อวดดูนิดหนึ่ง <laughs> นี่แม่วานนี้จับ2 เม็ด
อ๋อมา2 เม็ดใช่ไหม
ครับ2 เม็ดมันอยู่
จับได้ 2 เม็ด
ในบุหรี่นี่ก็อันนี้
ขออนุญาตได้พอดีโดนหน้าน้องเขาขอโทษนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็น2 เม็ดเนาะ
ครับ2 เม็ดอันนี้2
2เม็ด
เม็ด
เนาะโอเคความกรการเสพ
อันนี้เราก็จับ เมื่อวานนี้เอง
ใช่
ครอบครองและก็เสพนะครับ อัน
อันนี้ก็จำนวนหลายเม็ดเนาะอันนี้ก็จับได้เหมือนกัน
นี้ก็ ครับอันนี้ 45 เม็ดพร้อมอุปกรณ์การเสพนี่ก็จับดำเนินคดีอันนี้รูปคนเนาะ
อืม เนาะ โอเคครับ
อันนี้รูปคนที่จับอันนี้จับทั้งคู่
ครับ อันนี้จับได้
ครับอันนี้ก็จับเหมือนกันจับแต่นี้แหละมันก็มีแต่ตั้งด่านนี่แหละครับจับ
เอา เอา
ก็ไล่ไปนะครับก็มีอันนี้จับเยอะหน่อย 3,980 เมตร
อืม
อันนี้เราจับเนี่ยก็ตั้งจุดสกัดนี่แหละแบบนี้แหละ
อืม
พอจังหวะพวกนี้มันมีอาการหรือว่ามานี่กลิ่นพอลองของเยอะมันจะกลิ่นเรารู้เลย
เนาะอ๋อลอยมาใช่ไหมกินลอยมา
ครับกลิ่นมันเราจะรู้ทันทีเลย
อ๋อครับ
เพราะว่าเนื่องจากเราจับบ่อยจนชินอ่ะอันนี้ก็ 1 เม็ดอันนี้เราก็จับเนี่ยนี่ก็เห็นอยู่นะครับ
อืม นี่ 1 เม็ด อ่า
นะครับ อยู่ในกระเป๋าก็จะเห็นอยู่นี่แหละ
ก็เป็นสิ่งที่ดีพี่เป็นสิ่งที่
ครับ ต้องจับครับเพราะว่ายานี่มันไม่ไหวเพราะว่าเฉพาะยาบ้าเนี่ยทำให้คนประสาทจิตเวชเนี่ยผมเจอกับทุกวัน
อันนี้ เยอะใช่ไหมพี่
ต้องนำส่งโรงพยาบาลน่ะ
เนาะอันนี้ผมแนะนำนะครับแล้วก็เป็นที่นำเสนอในขณะนี้นะเจ้าที่
มันเป็นสร้างปัญหา ครับครับ
ท่านผู้กองชื่อนะขออนุญาตสอบถามนะ
ผมหมวดยศวัฒน์ครับ
หมวดยศวัฒน์นะครับ
ครับผมครับครับครับ
สภ.ไหนนี่
สภ.จหอ
สบจหนะครับพอดีผมผ่านมาประสบพบเจอนะครับท่านก็เป็นมิตรนะเป็นมิตรกับเรานะครับในการพูดคุยกับประชาชนนะครับไม่ได้มีอคติเหมือนด่านที่เราเคยเจอนะครับ
ครับ ครับ
โวยวายอะไรอย่างเงี้ยสภาพเพนะอันนี้ไม่มีนี่ไม่มีแต่ว่า
โอ้ไม่มีครับ ครับไม่มี เรา
อันนี้จะได้กี่เม็ดพี่
ครับอันนี้ก็อันนี้เป็นปีที่แล้วครับ5 ล้านเอ้ย4,400,000 กว่าเม็ดนะครับ
อ๋อ
ครับ
สลาดีครับดี
ครับอันนี้จับ
จับให้มันหมดพี่
ก็จับเรื่อยๆครับอันนี้ก็ ทำที่เรา
เดี๋ยวได้รับสายก็ได้พี่
ครับ
ก็
มีเหตุอะไรนอกครับหัวหน้า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราผ่านมาเจอนะครับเราเจอในการตั้งจุด
เปิดเพลงดังรบกวน
สกัดนะจุดสกัดแล้วกันนะ อาชญากรรมนะครับอาจจะมี นะครับอาจจะมีนะ
ฝากไปหนึ่งไปดู191
อาจจะมี ของผิดกฎหมายไอ้พี่โดนอะไรพี่ โดนอะไรครับ
อะไรนะครับ
โดนอะไร
ได้ตรวจ
ตัวฉี่เจอปะ
อะไรนะ
ไม่เจอใช่ไหม
ยังไม่ได้ตรวจก็แก มัวแต่คุย
อ๋อเขาจะตรวจเขาแจ้งเหตุพี่ไหม
ไม่ได้แจ้งก็คืออยากมาตรวจ
กลางมาตรวจเฉยๆอ๋อ ท่าน
ผมกลับไกลผม ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับ
อันนี้ยังไม่ได้ดูดี
ถ้าลักษณะแบบนี้
ก็เลยมานี่ก่อน
อันนี้เราเป็นคนขับหรือ
คนขับ
เมืองคง
คนขับเหรอ
ผมขับรถมอเตอร์ไซค์กลับเมืองคง
ครับเหมือนผมจะดูแบบแกว่งๆยังไงดูแบบยังไงยังไงชอบคนก็เลย
เหรอ อันนี้ท่านก็แจ้งเหตุเขาไปแล้วเนาะ
ครับอันนี้นี่ให้อีกคนหนึ่งอ่ะวิ่งตามดูเหตุที่ว่าของ191ก็จะทำงานอันนี้
อ๋อ
ไปทลาย ไอ้พวก ลักรถพวกอะไรต่างๆจากพวก หมา
อืม
อันนี้ก็ขายยาบ้าออกมาแล้วก็มาขโมยรถอยู่โรงเรียนบนเหลือที่จับ
อืม
นะครับยังไม่ออกจากคุกมั้ง
อืม
นะครับที่เพิ่งจับ อันนี้จับยาไอ
อืม มีแต่
เสพยาไอ
ไม่หมดสัก
อันนี้ขโมยรถกลางคืนตี 2
อืม
เรา
ขโมยรถ
เข้าไปเอารถที่ไปกี่คน
ทำไมทุกวันนี้ทำไมยาบ้าไม่หมดสักทีพี่
อันนี้ เอาปืนไปยิงเขา4 กระบอก
เออ อืม
พยายามฆ่านะครับแล้วก็ลูกปืนอีก100 กว่านัด
ตรวจแล้ว
ไอพี่ก็ลองตรวจพี่ลองตรวจอะไรตรวจเขาดิ
อันนี้ยาบ้า
อ่ะตรวจเลย อันนี้ต้องบันทึกจะยินยอมไหมครับต้องบันทึกการ
รีบตรวจรีบจบ
ก็ถ้าเขาไม่
ยินยอมไหมต้อง
คือถ้าสะดวกปุ๊บก็
พี่ต้องใจพี่อยากจะจดบันทึกไหม อยากจดบันทึกในการยินยอมในการตรวจไหม
อะไรนะแต่ผมก็ไม่มีปัญหาไงถ้าอยากตรวจก็คือตรวจได้ไง
ตรวจได้ใช่ไหม
ใช่ผมไม่ว่า
จะบันทึกไหมสิ่งของพี่
อะไรนะครับ
จะบันทึกไหมจะบันทึกไหม
อยากให้บันทึกไหมว่า
จำบันทึกไหม
ไม่ได้บันทึกครับ
เรา
ไม่อยากบันทึกอ่ะอ่ะ
ใช่ก็คือตรวจเฉยๆถ้าผ่านก็คือผ่านเนาะ
ผ่านครับถ้าผ่านก็คือผ่าน
ถ้าไม่ผ่านยังไงม่วงม่วงยังไงก็จับไปเลยจบครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าคนเขาตรวจเขาอะไรเราก็ไม่อยากไป
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่จะเลย อะไร
ผมรีบกลับเพราะว่าผมกลับไกลไง
เท่าไหร่ ครับ
อ๋อ
อันนี้ตอนจับ ยาไอ139 กิโลร่วมกับผ้าตรงแยกบ้านโพ
อืม
อันนี้5,500,000 กว่าเม็ด
อืม
อันนี้แยกบ้านโพ
ครับ
จับเยอะอยู่
นะ แต่ไม่
จับเยอะมาก
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเน้น
ทุกชั่วโมง
ตรวจซะมากกว่าครับพี่นี่หรือเหตุสงสัย
อันนี้ก็จับถ้านี่แหละถ้าดูแบบเราโบกรถดูเนี่ยจะรอเนี่ยมีการสงสัยปุ๊บมันมีพิรุธหรือว่ามีกลิ่นเนี้ย
อืม
เราก็ต้องตรวจละเอียด
อืม
ถ้ามันไม่น่าจะตรวจเราก็ไม่ต้องไปตรวจเพราะเราต้องดูไม่คือยังไงก็ไม่คือไม่ต้องไปเสียเวลา
อ๋อ เพราะว่า
นะครับ
ขอโทษนะพี่เนาะขอโทษด้วยความเคารพพี่เนาะดูวันนี้เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขามองว่าการที่เรียก
ไม่ใช่ ครับผม
ประชาชนเข้าไปตรวจปัสสาวะเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างพี่รู้แหละเป็นแบบหนึ่งเพราะว่า
ครับครับครับเข้าใจอยู่
พอมันเป็นแง่ลบอย่างเงี้ย
แต่เรามันก็ต้องทำนะครับก็คือสิ่งที่มันจำเป็นที่ชาวบ้านมันเดือดร้อนเราก็ต้องทำ
ครับพี่
แต่คนไหนที่เขาเป็นคนที่เขาบริสุทธิ์อะไรเราก็ต้องขอบคุณเขาแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ แต่คือพวกดัดแปลงท่อซึ่งชาวบ้านก็เดือดร้อนมากนะครับที่มันเสียงดังไปรบกวนชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ย
อืม
ต้องฝากเลยฝากไปกับเขาด้วยเพราะว่าเน้นนโยบายเน้นเอาจริงเอาจัง และให้ปรับมากๆด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็ไปประชาสัมพันธ์ว่า
อืม
ทั้ง ไม่ว่าจะเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ฝ่ายปกครองนี่ก็เน้น พวกนี้เพื่อให้เกิดความกลัวแล้วก็จับเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับเพราะว่า
อืม
ยังทำยังไงที่จะให้คนที่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยมันมากขึ้น และคนที่ จะเป็นพวกป่วยจิตเวชมันจะน้อยลงนะครับพอป่วยจิตเวชปุ๊บมันก็เดือดร้อนถึงเราด้วยแล้วก็คนที่เขาอยู่ใกล้เคียงด้วย
อืม
เราก็ต้องพยายามช่วยกันทุกฝ่ายครับทุกฝ่ายให้ช่วยกันนะครับ
อืม
สิ่งที่ไหนมันจะดีกับพี่น้องประชาชนเราช่วยกันตอนเราจะมีโอกาส ได้ทำงานก็ทำให้มัน ที่สมกับพี่น้องหรือใครจะว่าเรายังไงดีไม่ดีก็อย่าไปสนใจอะไรมากแต่ขอให้เราทุกคนเนี่ยที่มีหน้าที่เนี่ย ให้ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ สมกับที่เราได้ทำหน้าที่รับอาชีพนี้มา เราต้องหนักแน่นไม่ใช่มีเขาพูดหน่อยอะไรหน่อยก็ไม่พอใจหรือต้องอย่างงู้นอย่างนี้หรือใครมาถ่ายรูปหรือใครมาไลฟ์สดอะไรก็ต้องไม่พอใจเขาต้องจ้องเหมือนจะจับจะฆ่าจะแกล้งเขาไม่ใช่ ก็ดีแล้วที่เขามานะครับผมบอกว่าดีแล้วเขาก็จะได้มารู้ถึงความลำบากการทำงานของเราแล้วก็ รู้เห็นในการว่า บางสิ่งบางอย่างมันจำเป็นสถานที่พื้นที่มันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไรต่างๆนะครับเราก็ทำตามสภาพพื้นที่เราไป ครับ ก็จะทำอยู่ประมาณนี้แหละประมาณสัก2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาก็ให้จ้างถึง3บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเราก็จะอยู่แค่ประมาณ2ก็1ถ้ามีรถเยอะๆเราก็จะพยายาม
อืม อืม
ให้รถจะไม่ให้รถติด
อันนี้2 ขีดครับ
2 ขีดนี้คือไม่มีอะไรปลอดภัยครับ
ปลอดภัย ครับปลอดภัยครับ
ก็ไม่มีอะไรนะครับขอบคุณมากนะครับโอเค
แค่พี่ ไม่เป็นไรพี่ปลอดภัย เปื้อนนะพี่ระวังนะใส่ถุงมือด้วย
อ๋อไม่เป็นไรยกล้างทีหลังเลย
อืม
มันไม่เสร็จตัวสักทีครับ ตรงนั้นมันก็ไม่เสร็จ
อ๋อมีครับมีบัตรปปสครับมีบัตรปลอมอ่ะมี ได้รับการอบรมในการตรวจมาเรียบร้อยนะครับมีบัตรอยู่ก็อายุบัตรอายุก็
ครับครับ
ยังไม่หมดครับเพิ่งเอาได้มา
เพิ่งได้มา
นะเพิ่งได้มานี่ได้เพิ่งได้มาเนี่ย
เพิ่งได้มาหมาดๆเลยนะครับ
เพิ่งได้มานะครับอันนี้
สอบแล้วเพิ่งได้มาหมาดๆเลย
เพราะว่า
ให้ดูเลยครับไม่เป็นไร
นะครับไม่เป็นไรเนาะแล้วก็
ดูได้เลย
ขอโทษนะครับขออนุญาตท่านครับ
ไม่เป็นไรครับ
เพื่อข้อมูลนะครับตามนี้
เรายินดีเลย
โอเคนะครับเอาเนาะ
ในสิ่งที่เราสามารถแสดงได้อะไรได้แล้วไม่หวงนอกจากอันไหนที่เป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาต้องให้ขออนุญาตตามขั้นตอนหรืออะไรอย่างนั้นเราก็ต้องขออนุญาตแต่ส่วนไหนที่เราพอให้รายละเอียดได้หรือให้ดูได้เราไม่มีปัญหา
เพราะท่านก็ แล้วส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยมีการแบบขอบันทึกไหมอะไรไหมเจอไหมครับพี่
นะครับ ยินดีเลยครับคือถ้าเขาจะขอบันทึกผม
ให้บันทึกแต่ว่าถ้ามีเอกสารพร้อมที่จะให้บันทึกอยู่แล้ว
ยินดีที่จะบันทึกให้เลยอะไรต่างๆครับ
ใช่ไหม
ครับครับแต่ลองว่าโดยเฉพาะคนที่ตรวจสารเสพติดเจอเนี่ย
มีครบหมด
เราต้องบันทึกรายละเอียดต่างๆนะครับและผมต้องส่งไปทางปปสด้วยครับ ก็ต้องตามเพราะว่าเราเป็นหน้าที่เจ้าที่ปปสในส่วนหนึ่งเราก็ต้องส่งข้อมูลไปว่ามีการตรวจพบหรือจับกุมหรืออะไรต่างๆเราต้องส่งเข้าไป
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจครับ ใช่ครับใช่มันเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนเขาใช่ไหม
ครับเป็นข้อมูล เป็นขั้นตอน ครับผมครับครับ
ในการถ้าสมมติเราเจอผู้ป่วยเนี่ยสมมตินะเราเจอผู้ป่วยเนี่ยเราสามารถที่ขยายผลไหมส่วนใหญ่จะขยายผลไหม
ครับ ครับ ก็ ขยายครับเพราะว่าถ้ามันจริงในพื้นที่เรานี้เราก็จะตาม
เฉพาะในพื้นที่
ถ้านอกพื้นที่ของเราเราก็จำเป็นก็คือก็ต้องส่งไปบอก ในพื้นที่นั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะตามหรือไม่ตามเราก็ต้องให้ข้อมูลเขา
แต่เราไม่ทราบเพราะว่าบาง
เพราะเรา ครับเพราะว่าของเรามันนอกพื้นที่เราก็ไปทำมันก็ ไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราเป็นสายปราบปรามด้วย เนาะมันไม่ใช่เป็นสายสืบที่จะต้องไปตามเอาจริงเอาจังอะไรเงี้ยเราส่วนมากเราจะจับเลยเป็นความผิดซึ่งหน้าแล้วก็ขยายผลว่าไม่ใช่เขตเรานี่เรายังพอ
เพราะ
โอเคอะ
ทันได้อยู่เฉพาะในหมู่บ้าน
ทำได้อยู่ ในครับต่างๆใช่ใช่ใช่
ในเขตที่รับผิดชอบของเราแต่นอกเขตรับผิดชอบเราก็สามารถทำไม่ได้
เราแค่ประสานครับประสานให้เขาให้ข้อมูลในพื้นที่เขาไปทำ
นอกจาก
เราบอกก็แค่นั้นแหละ นะครับ
ก็สิ่งที่ดีครับ
ก็ตรงนี้ ครับ
ก็วันนี้ก็ท่านก็อุปกรณ์ก็ครบนะมีเอกสารมีเหมือนกันแต่บริเวณนี้ก็ไม่ยังมากนะ
อันนี้ มีเอกสารต่างๆนะครับอันนี้เอกสารเกี่ยวกับเรื่อง อันนี้อะไรที่ว่าเกี่ยวกับตรวจปัสสาวะอะไรต่างๆแต่ส่วนมากก็ยังไม่อยากมีใครลงเดี๋ยวเอาชื่อผมไปอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็พูดกันไปแล้วก็
อ๋อแต่ถ้าเราบันทึกเนี่ยเราเข้าในการตรวจค้นนะพี่เนาะ
ครับครับ
แล้วเข้าตรวจค้นเนี่ยจากพี่อย่างพี่หนุ่มเขาบอกว่าในพรบอุ้มหายนะ
ครับครับครับ
การทรมานอย่างน้อยการเข้ามาตรวจเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีกล้อง body camera ใช่ไหมในการตั้งจุดตรวจเนี่ย
ครับครับมีครับมี ครับครับครับ
แต่ไม่รู้ผมไม่ได้ดูนะว่าของท่านมีกล้อง body camera แบบ real time ไหมอะไรไหม
ครับก็จะมีทั้งของส่วนบุคคลพวกคัมเบอรี่เนี่ยไอ้กล้องตัวเนี้ย ส่วนมากเขาแจกมาก็ชำรุดเยอะ ถ้าคนไหนเขาชำรุดเขาก็จะซื้อ เป็นของส่วนตัวครับต้องลงทุนเองอ่ะเพื่อให้มีในการทำงาน
ตนเองซื้อเองส่วนใหญ่ซื้อเอง ใช่
ก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนอันไหนที่พอใช้ได้เราก็ต้องพยายามเอามาใช้ นะครับอันไหนที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องลงทุนซื้อเอง
เผื่อมันมีปัญหาตามหลังมานะพี่นะด้วยความ
ใช่ครับบางทีเราต้องตามนะพูดง่ายๆบางทีเราต้องตาม ไล่จับเอาอะไรเอาอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อเรามีคนกล่าวหามาอย่างเงี้ยพี่อย่างน้อยพี่ยังมีกล้องนะที่กล่าวหาว่าเฮ้ยคุณมาตรวจฉี่ด้วยความรถพี่
เพราะว่าเรามีพิรุธ ครับ ครับ ครับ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 
นะด้วยความ อันนี้ชาวบ้านเขามองหรืออะไรเขามองเนี่ยว่าเอ้ยมาตรวจฉี่ที่นี่อะไรเงี้ยมีการเรียกรับอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ แต่ส่วนมากชาวบ้านที่นี่ดีครับไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาให้ความร่วมมือเขาอยากให้มันหมดไปแต่โชคดีอย่างหนึ่งนะในการทำงานในพื้นที่ในละแวกรอบเนี้ย
อืม
มีแต่คนขอบคุณซะส่วนใหญ่หนึ่งเขากลัวที่จะ พวกเมายาบ้าหรือพวกอะไรต่างๆมาแล้วจะมาขับรถชนเขาหรือตามที่ข่าวนะแซงโดยไม่รู้เรื่องเขาตักขับรถดีๆอะไรอย่างเงี้ย เขาดีใจเลยเพราะว่าเราไม่ได้จับใบขับขี่เราไม่ได้อะไรเราเน้นเกี่ยวกับเรื่องพวกคนเมาส่วนหนึ่งแล้วก็ยาบ้าส่วนหนึ่งคือยาเสพติดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาเดือดร้อนรำคาญเกี่ยวกับพวกเสียงดัง เราจะเกี่ยวข้องพยายามดูแค่พวกนี้ พวกอื่นเราก็จะพยายามไม่ไปยุ่งเกี่ยวเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับเราเอาส่วนที่มันเป็นหลักๆเลย
อืม
เพื่อให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนน้อยมากแต่ ให้เฉพาะคนที่ทำผิดเราจับไปดำเนินคดีส่งศาลส่งอะไรไปตามขั้นตอนของเรา แค่นั้นเอง
เนาะก็เป็นสิ่งที่ดีครับแต่อย่าจากภาคประชาชนนะพี่น้องด้วยความเคารพนะพี่น้องไทยก็เป็นคนดีเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อย่าไปเรียกรับหรืออย่าไปรับนะพี่ไม่เอานะ
โอ้ไม่ เอา
มันแบบว่ามันเป็น
ครับไม่เอาครับ
ดาบสังคมเนาะที่คนเขามอง
มัน เรามีเงินเดือนค่าตอบแทนอยู่แล้ว หรือใครจะมองในภาพลบว่าเราไปชาวตำรวจชอบอย่างงู้นอย่างนี้เราก็อย่าไปคิดอะไรมากครับถ้าเราไม่เป็นเราก็ไม่ต้องไปคิด
อืม ก็ถูกต้องครับ <laughs>
ครับแค่นั้นแหละถ้าเราไม่เป็นเราก็ไม่ต้องไปคิดถึงใครจะมายังไงอะไรยังไงนะ เราก็ไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าอะไรเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรอย่างที่เขาจ้องมองตรงนั้นเนาะเราก็มีหน้าที่ของเราทำหน้าที่อะไรเราก็ทำไปอย่างนั้นเอง
โหดีมากเลยผมเจอแต่ผมไลฟ์สดมาเพิ่งเจอครั้งแรก
ครับ ครับ
เจอครั้งแรก
ก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ
ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับถ้าท่านทำ ดีครับ ผมเขาว่าเขาเรียกว่าดีจอหอครับสภจหอ
ก็ทำได้เต็มที่ครับก็ทำให้เต็มที่นะครับ ตามที่ของเราแหละนะครับทุกคนมานี่เขาคือประชาชนเขาคือเป็นมิตรกับเรานะครับคนที่เขาจะเป็นศัตรูกับเราก็คือคนที่เขากระทำความผิดเท่านั้น
อืม อืม
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนี่เขามาอย่างนี้ยิ่งแต่คนธรรมดามาอย่างนี้เราต้องคอยดูแลให้ความปลอดภัยในการเดิน ในใช้รถใช้ถนนด้วย ว่าอย่างน้อยเขาหลงทางมานี่เราก็บอกทางได้
นะ
นี่หลายคนที่ไปขอนแก่นก็ยังเลี้ยวมาจะไปชัยภูมิอยู่นี่ เราบอกเฮ้ยแกหลงแล้วนี่แกดูป้ายดูป้ายเราก็บอกอยู่แกก็ได้ย้อนกลับไปแล้วก็บอกไป บอกขอบคุณมากเลยหัวหน้าถ้าผมไม่เจอนี่ก็
โอเค โอเคนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแค่นำเสนอในภาคประชาชนนะครับ
มีปัญหา ครับ ครับ
ให้กับประชาชนนะครับได้รู้ได้รับทราบนะครับแล้วเราก็ได้เป็นตัวแทนของประชาชนนะที่เข้ามาคุยกับเจ้าที่
ครับ
นะครับเจ้าที่ท่านดีมากนะครับ เพิ่งเคยเจอนะครับปกติก็สายปอจะทะเลาะกับพวกผมมากบ่อยมากที่สุดเลย แต่ครั้งนี้ได้ไลฟ์สดมาครั้งแรกนะครับแกไม่เคยปิดบังแกไม่เคยกลัวเลยนะครับ เปิดเผยหมดนะครับ แกก็มีเอกสารเนาะแกก็มีเอกสารครบนะครับในการบันทึกข้อไหนบันทึกก็บันทึกแล้วแต่สิทธิ์ของประชาชนถ้าคนไหนว่าคิดว่าถูกละเมิดสิทธิ์ท่านก็เขียนได้เลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมถ้าคิดว่าท่านไม่ได้ถูกละเมิดสิทธิ์ท่านก็ตรวจท่านก็ไปได้เลยนะครับแต่
ครับใช่ครับ ครับ
ในนามของสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมนะครับ ไม่สนับสนุนนะครับ กับตำรวจที่พี่นะ
ครับครับครับผม
ตำรวจชั่วๆบางกลุ่มบางพวกที่แสวงหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองนะครับ ทำให้ตำรวจดีๆ ที่เขาทำงานนะเสียไปด้วยนะครับ แต่ผมก็ให้กำลังใจตำรวจดีๆนะครับของท่านนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ดีๆขอให้สู้ต่อไปจอหอครับ ครับสวัสดีครับผม